ป.ป.ช.อย่าเงียบงานท้าทายชวนอดีตนายตำรวจวัชรพลประธานป.ป.ช.ตรวจสอบใช้รถหลวงรับเงินเกิน 3,000 บาท สอบองค์กรบ้านเกิดสีกากีอย่าเห็นแก่พวกพ้องพี่น้องตำรวจนิ่งเฉยประชาชนฝากถามไทยทำงานให้ไวเหมือนคดีทางการเมืองปมบอกมีเงินทำอะไรก็ได้จ้างตำรวจนำขบวนรับจ๊อบเป็นขบวนแม้จะอ้างไม่ใช่รถราชการไม่ผิดอาญาแต่รถในขบวนและเครื่องแบบอันทรงเกียรติคาตาคืออะไรฟันผิดวินัยไม่พอป.ป.ช.ต้องเข้าสอบแล้ว กรณีที่มีนักท่องเที่ยวหญิงชาวจีนได้โพสต์วิดีโออ้างว่าเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยแล้วใช้บริการรถของตำรวจกองบังคับการตำรวจจราจรขับรถนำเพื่ออำนวยความสะดวกพร้อมกับจ่ายเงินเพิ่มกับตำรวจนอกจากนั้นยังมีตำรวจท่องเที่ยวหนึ่งนายมาอำนวยความสะดวกขณะเดินออกจากเครื่องบินเพื่อพาไปช่องทางพิเศษโดยที่ไม่ต้องรอคิวเหมือนนักท่องเที่ยวคนอื่นเมื่อวันที่ 21 มกราคมที่ผ่านมาต่อมาพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผบ.ตร.สั่งให้ตรวจสอบเบื้องต้นพบว่ามีตำรวจท่องเที่ยวที่ถูกกล่าวถึงคือร้อยตำรวจเอกสมพลพินโยสโมสรตำแหน่งรองสารวัตรกองกำกับการ 3 รับผิดชอบสนามบินสุวรรณภูมิสังกัดกองบังคับการตำรวจท่องเที่ยว 1 และตำรวจกองบังคับการตำรวจจราจร 2 นายคือ10ตำรวจเอกธนกรนุกุลธนกิจและ10ตำรวจเอกธนวัฒน์สิมะขจรบุญเป็นผู้ที่ปรากฏอยู่ในคลิปวิดีโอดังกล่าวตามที่ได้เสนอข่าวไปแล้วนั้นเกี่ยวกับเรื่องนี้ในวันที่ 22 มกราคมผู้สื่อข่าวรายงานว่ามีกระแสข่าวว่าพลตำรวจตรีอภิชาติสิริบุญญารองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวในฐานะโฆษกตำรวจท่องเที่ยวมีการให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนว่าตำรวจท่องเที่ยวที่ปรากฏตามคลิปให้การว่าได้รับการประสานจากคนขับรถของรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีให้ขับรถนำขบวนและอำนวยความสะดวกกับนักท่องเที่ยวกลุ่มดังกล่าวซึ่งล่าสุดพลตำรวจตรีอภิชาติได้ออกมาปฏิเสธว่าไม่เคยให้ข้อมูลดังกล่าวแต่อย่างใดเพราะยังไม่มีการเรียกตำรวจท่องเที่ยวที่ปรากฏในคลิปเข้ามาให้การอย่างเป็นทางการเนื่องจากอยู่ระหว่างตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงพลตำรวจตรีอภิชาติเปิดเผยอีกว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่ารถที่ใช้เป็นรถส่วนตัวไม่ใช่รถของทางราชการไม่ถือว่าผิดทางอาญาแต่มีความผิดทางวินัยเพราะมีความประพฤติไม่เหมาะสมเนื่องจากตำรวจท่องเที่ยวต้องดูแลและอำนวยความสะดวกกับนักท่องเที่ยวทุกคนในภาพรวมไม่ใช่บุคคลใดบุคคลหนึ่งเป็นพิเศษและในวันดังกล่าวไม่มีคำสั่งจากหน่วยงานให้ไปอำนวยความสะดวกแก่นักท่องเที่ยวแต่อย่างใดแต่จากพฤติกรรมทำให้เชื่อว่าเป็นการรับงานพิเศษในการอำนวยความสะดวกแก่นักท่องเที่ยวอย่างไรก็ตามหากสอบสวนพบว่าคนขับรถของรัฐมนตรีเกี่ยวข้องด้วยตามที่เป็นข่าวก็จะต้องเชิญตัวมาให้ข้อมูลด้วยเช่นกันเพื่อให้เกิดความชัดเจนในประเด็นดังกล่าวย้อนไป 21 มกราคมที่ผ่านมาสำนักงานตำรวจแห่งชาติพลตำรวจตรีอาชยนไกรทองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้เปิดเผยถึงความคืบหน้ากรณีคลิปตำรวจไทยนำรถนำขบวนดังกล่าวว่าหลังจากที่พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผบ.ตร.ทราบก็ได้สั่งการให้จเรตำรวจตรวจสอบเบื้องต้นมีการพิสูจน์ทราบไปแล้วปรากฏว่าเป็นตำรวจจริง3นายผบ.ตร.ให้ความสำคัญกับสิ่งที่เกิดขึ้นมากสั่งให้ตรวจสอบทุกประเด็นทุกมิติไม่ว่าจะเป็นใครสั่งการประสานงานมีอำนาจหน้าที่แค่ไหนอย่างไร พร้อมประเด็นรถที่ใช้ในการนำขบวนมีการนำรถหลวงรถราชการมาใช้ส่วนตัวหรือไม่ตรวจสอบรถยนต์ที่ปรากฏในคลิปทุกคันที่เกี่ยวข้องและตรวจสอบย้อนหลังว่าเคยมีพฤติกรรมแบบนี้ทำเป็นขบวนการหรือไม่ต้องตรวจสอบทุกข้อสงสัยของสังคมให้เกิดความกระจ่างโดยเร็วที่สุดและยังบอกว่าผบ.ตร.ได้สั่งให้จเรตำรวจดำเนินการทางวินัยอย่างเด็ดขาดและสั่งการกำชับให้ข้าราชการตำรวจทุกนายทุกสังกัดห้ามปฏิบัติไปในลักษณะดังกล่าวอีกมิฉะนั้นจะต้องถูกดำเนินการทางวินัยอย่างเด็ดขาดทุกรายนี่เป็นการชี้แจงตามระเบียบเพื่อหลบเลี่ยงการตอบคำถามที่สำคัญต่อสังคมเพราะในประเด็นที่แท้จริงคือผิดคาตาไม่ต้องรอเวลาตรวจสอบให้เสียเวลาแล้วแทนที่จะชี้แจงประเด็นสำคัญกลับชี้แจงสอแก้ต่างให้พวกเดียวกันมากกว่าหรือไม่ความน่าสงสัยข้อแรกที่น่าจะผิดและต้องตรวจสอบโดยส่งเรื่องให้ปปช.สานต่อโดยเร็วปมนำรถราชการหรือรถหลวงไปใช้ในประโยชน์ส่วนตัวเพราะมีความผิดลักษณะเดียวกันกับกรณีอดีตนายกบ้านตโนดธนารักษ์พะเยาโดนลงโทษจำคุกรอลงอาญาโดนฟัน2ปี8คนบทเรียนคดีรถหลวงเมื่อ14 กุมภาพันธ์ 2565 ตามรายงานข่าวนายประกิตพรจันทรารักษ์อดีตนายกเทศมนตรีตำบลบ้านตโนดอำเภอคีรีมาศจังหวัดสุโขทัยและนางสาวพัชรินทิพยพลาดิกุลอดีตธนารักษ์ในพื้นที่พะเยาจังหวัดพะเยาเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ2รายล่าสุดที่ศาลมีคำพิพากษาลงโทษจำคุกและปรับเงินจากการนำรถราชการหรือรถหลวงไปใช้ประโยชน์ส่วนตัวดังกล่าวกรณีนายประกิตพรทรารักษ์เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งนายกเทศมนตรีตำบลบ้านตโนดอำเภอคีรีมาศจังหวัดสุโขทัยถูกกล่าวหาว่านำรถยนต์ทางราชการไปใช้ส่วนตัวแล้วประสบอุบัติเหตุไม่รายงานตามระเบียบโดยคณะกรรมการปปช.ก็ลงมติชี้มูลความผิดทางอาญาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 151 และ 157 ตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายน 2560 ต่อมาเมื่อวันที่ 21 ธันวาคม 2563 ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 5 มีคำพิพากษาว่านายประกิตพรจันทรารักษ์จำเลยมีความผิดตามมาตรา 151 เมื่อเป็นความผิดอันเป็นบทเฉพาะแล้วไม่จำเป็นต้องปรับบทตามมาตรา 157 อันเป็นบททั่วไปอีกลงโทษจำคุก 5 ปีไม่รอลงอาญาล่าสุดในวันที่ 8 พฤศจิกายน 2564 ศาลอุทธรณ์มีคำพิพากษาแก้เป็นว่าลงโทษจำเลยจำคุก 5 ปีและปรับ 30,000 บาททางนำสืบของจำเลยเป็นประโยชน์แก่การพิจารณาลดโทษให้1 ใน 3 เหลือจำคุก 3 ปี 4 เดือนปรับ 20,000 บาทโทษจำคุกให้รอลงอาญาไว้มีกำหนด 2 ปีเบื้องต้นคณะกรรมการปปช.มีการประชุมกันเมื่อวันที่ 4 มกราคม 2565 ได้พิจารณาแล้วมีมติเห็นชอบในกรณีที่อัยการสูงสุดจะไม่ฎีกาคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ในประเด็นที่ให้รอการลงโทษจำคุกจำเลยไว้ 2 ปีแล้วในเว็บไซต์ของสำนักงานปปช.ระบุไว้อย่างชัดเจน 14 ตุลาคม 2564 ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 5 มีคำพิพากษาตัดสินคดีดังกล่าวนางพัชรินทร์ทิพยพลาดีกุลเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งธนารักษ์ในพื้นที่พะเยาจังหวัดพะเยานำรถยนต์ของราชการไปใช้ประโยชน์ส่วนตัวเบียดบังเวลาราชการและรายงานเท็จต่อผู้บังคับบัญชาซึ่งถูกปปช.ชี้มูลความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 151 157 และ 162 วงเล็บ 1 วงเล็บ 4 ตั้งแต่วันที่ 29 มกราคม 2563 คดีอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 5 มีคำพิพากษาว่านางสาวพัชรินทร์จำเลยมีความผิดตามมาตรา 151 162 วงเล็บ 1 วงเล็บ 4 การกระทำของจำเลยเป็นความผิดกรรมเดียวต่อกฎหมายหลายบทให้ลงโทษตามมาตรา 151 ซึ่งมีโทษหนักที่สุดจำเลยจำคุก 5 ปีปรับ 40,000 บาทจำเลยให้การรับสารภาพลดโทษให้กึ่งหนึ่งคงจำคุกจำเลย 2 ปี 6 เดือนปรับ 20,000 บาทโดยให้รอการลงโทษจำคุกไว้มีกำหนด 2 ปีเบื้องต้นทางคณะกรรมการปปช.มีการประชุมเมื่อวันที่ 4 มกราคม 2565 เช่นกันพิจารณาแล้วมีมติเห็นชอบในกรณีที่อัยการสูงสุดจะไม่อุทธรณ์คำพิพากษาศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 5 โดยกรณีการประพฤติมิชอบนำรถยนต์ราชการหรือรถหลวงไปใช้ประโยชน์ส่วนตัวนั้นในช่วงปลายปี 2563 ถึง 2564 ที่ผ่านมามีเจ้าหน้าที่รัฐหลายรายถูกคณะกรรมการปปช.ชี้มูลความผิดส่งเรื่องให้อัยการยื่นฟ้องดำเนินคดีทางอาญาไปแล้วหลายรายบางรายถูกหน่วยงานต้นสังกัดลงโทษวินัยร้ายแรงด้วยการไล่ออกราชการดังต่อไปนี้นายกรีฑายกย่องเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งนายกเทศมนตรีเมืองบางริ้นอำเภอเมืองระนองจังหวัดระนองนำรถยนต์ของราชการไปใช้ประโยชน์ส่วนตัวและเครือญาติเมื่อวันที่ 5 สิงหาคม 2563 ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 8 พิพากษาว่าจำเลยมีความผิดตามมาตรา 151 และ 157 การกระทำของจำเลยเป็นกรรมเดียวเป็นความผิดต่อกฎหมายหลายบทให้ลงโทษบทที่มีโทษหนักสุดตามมาตรา 90 ฐานใช้อำนาจในตำแหน่งโดยทุจริตจำคุกกระทงละ 5 ปีทางไต่สวนจำเลยเป็นประโยชน์แก่การพิจารณามีเหตุบรรเทาโทษลดโทษให้ตามมาตรา 78 กระทงละ 1 ใน 3 คงจำคุก 3 ปี 4 เดือนรวม 3 กระทง 9 ปี 12 เดือนรายต่อมาคือวิบูลย์เลิศวัฒนาเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งปศุสัตว์จังหวัดเลยมีพฤติการนำรถยนต์ราชการหมายเลขทะเบียนบพ 4112 เลยไปใช้เพื่อหาประโยชน์ส่วนตัวกรมปศุสัตว์ลงโทษไล่ออกจากราชการช่วงเดือนเมษายน 2564 นายรณรงค์ทรัพย์ปรุงผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคมเทศบาลนครตรังอำเภอเมืองตรังจังหวัดตรังถูกกรรมการปปช.ชุดใหญ่ชี้มูลความผิดทางอาญาในช่วงเดือนสิงหาคม 2564 กรณีกล่าวหาว่านำรถยนต์ของทางราชการหมายเลขทะเบียนกง 5459 ตรังไปใช้ประโยชน์ส่วนตัวและเบิกจ่ายเงินค่าน้ำมันเชื้อเพลิงในการใช้รถคันดังกล่าวจากราชการโดยมิชอบโดยมติคณะกรรมการปปช.ครั้งที่ 72 2564 ที่ประชุมพิจารณาแล้วมีมติเป็นเอกฉันท์ด้วยคะแนนเสียง 9 เสียงเห็นชอบตามความเห็นของคณะผู้ไต่สวนเบื้องต้นว่านายรณรงค์ทรัพย์ปรุงผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคมได้ใช้อำนาจครอบครองรถยนต์คันดังกล่าวเพื่อประโยชน์ของตนเองโดยมิชอบแล้วนำรถยนต์ไปใช้เป็นพาหนะในการเดินทางไปกลับระหว่างบ้านพักเลขที่ 80/3 ซอย 4 ถนนวิเศษกุลตำบลทับเที่ยงอำเภอเมืองตรังจังหวัดตรังกับสำนักงานเทศบาลนครตรังเป็นประจำทุกวันเดินทางไปร่วมงานสังคมต่างๆเช่นงานศพงานบวชงานแต่งงานงานประเพณีต่างๆและเดินทางไปบ้านของมารดาของภรรยานายรณรงค์ทรัพย์ปรุงที่อำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังบ่อยครั้งเสมือนว่าเป็นรถส่วนบุคคลขณะที่ในการใช้รถยนต์คันดังกล่าวได้เบิกจ่ายค่าน้ำมันเชื้อเพลิงจากเทศบาลนครตรังทุกครั้งเดือนละประมาณ100 ลิตรอันเป็นการเบียดบังน้ำมันเชื้อเพลิงของเทศบาลนครตรังรวมทั้งได้นำรถยนต์คันดังกล่าวไปจอดเก็บรักษาไว้ที่บ้านพักของตนเองตลอดมาโดยไม่มีเหตุความจำเป็นและไม่มีการขออนุญาตจากนายกเทศมนตรีตรังเพื่อประโยชน์ของตนเองต่อมาเทศบาลนครตรังที่ 447/2564 ลงนามโดยนายสัญญาศรีวิเชียรนายกเทศมนตรีนครตรังอำเภอเมืองตรังจังหวัดตรังไล่ออกจากราชการนายรณรงค์ทรัพย์ปรุงพนักงานเทศบาลตำแหน่งผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคมเทศบาลนครตรังสำนักบริหารงานสวัสดิการสังคมระดับกลางเงินเดือน 55,840 บาทได้กระทำผิดวินัยกรณีนำรถส่วนกลางของราชการหมายเลขทะเบียนกง5459ตรังไปใช้ประโยชน์ส่วนตัวและเบิกจ่ายค่าน้ำมันเชื้อเพลิงในการใช้รถคันดังกล่าวจากทางราชการโดยมิชอบตั้งแต่ตุลาคม 2552 จนถึงพฤษภาคม 2559 เป็นการกระทำผิดวินัยอย่างร้ายแรงฐานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ราชการโดยมิชอบเพื่อให้ตนเองหรือบุคคลอื่นได้ประโยชน์ที่มิควรได้เป็นการทุจริตต่อหน้าที่ราชการฐานประมาทเลินเล่อในหน้าที่ราชการอันเป็นเหตุให้เสียหายแก่ราชการอย่างร้ายแรงฐานปฏิบัติหน้าที่โดยจงใจไม่ปฏิบัติกฎหมายกฎระเบียบของทางราชการมติคณะรัฐมนตรีหรือนโยบายของรัฐบาลอันเป็นเหตุให้เสียหายแก่ราชการร้ายแรงตามข้อ3วรรค3ข้อ5วรรค2และข้อ6วรรค2แห่งประกาศคณะกรรมการพนักงานเทศบาลนครตรังเรื่องหลักเกณฑ์และเงื่อนไขในการสอบสวนการลงโทษทางวินัย 2558 และคณะกรรมการพนักงานเทศบาลนครตรังในที่ประชุมครั้งที่ 10/2564 วันที่ 26 ตุลาคม 2564 มีมติลงโทษไล่ออกนายรณรงค์ทรัพย์ปรุงออกจากราชการอาศัยอำนาจตามมาตรา 15 มาตรา 23 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่น 2542 และข้อ 85 แห่งประกาศคณะกรรมการพนักงานเทศบาลนครตรังเรื่องหลักเกณฑ์และเงื่อนไขในการสอบสวนการลงโทษทางวินัย 2558 และในกรณีที่ปรากฏเป็นข่าวเจ้าหน้าที่ตำรวจนำขบวนโดยใช้ทั้งเครื่องแบบและรถร่วมขบวนซึ่งมีการอ้างว่ารถคันดังกล่าวไม่ใช่รถหลวงแต่ก็ยังมีในกรณีการรับเงินเกิน 3,000 บาทดังนั้นเรื่องนี้สอบสวนสรุปได้ไม่ยากเกินกำลังของตำรวจและควรจะส่งปปช.เพื่อเร่งเข้ามากดดันรับไม้ต่อก็ยังได้โดยพลตำรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจต้องรีบ action ด่วนอย่าได้เห็นว่าเป็นตำรวจด้วยกันแล้วจะดำเนินการล่าช้าเพราะความล่าช้าก็คือความอยุติธรรมอย่างหนึ่งที่คดีทางการเมืองทำด่วนสรุปผลรวดเร็วสังคมชวนจับตามองอดีตนายพลตำรวจจะตรวจสอบองค์กรบ้านเกิดของตนเองเต็มรูปแบบเพียงไรไว้ใจได้แค่ไหนปปช.ต้องพิสูจน์งานและปากจะเป็นเครื่องอธิบายสังคมและตอบคำถามได้อย่างดี สืบจากข่าวรายงาน